กำไรที่แท้จริงจากการทำงาน คุณคิดว่าทุกวันนี้ที่คุณกำลังทำงานอยู่ คุณได้กำไรหรือยังครับ คุณหากำไรจากการทำงานเจอหรือยัง ถ้ายังเราลองมามองหากันครับ โลซกเป็นคนที่มีฐานะร่ำรวย การศึกษาดี จิตใจโอบอ้อมอารี ไม่โลภไม่ริษยา พูดจาตรงไปตรงมา และชอบช่วยเหลือเพื่อน จนแม่ทัพใหญ่จิวยี่เคยกล่าวไว้ว่า มีเพื่อนดีต้องแบบโลซก ครั้งหนึ่งจิวยี่เคยไปขอยืมข้าวสารและเงินทองของโลซก เพื่อเอามาใช้สนับสนุนกองทัพของตน ตอนนั้นโลซกมีข้าวอยู่2ฉาง โลซกก็ใจกว้างยกข้าวให้จิวยี่1ฉางแบบไม่อิดออดเลย จิวยี่จึงนับถือน้ำใจของโลซก ตั้งแต่ครั้งนั้นเป็นต้นมา ก่อนที่จะพาโลซกเข้ามาทำงานในบริษัทของซุนกวนด้วยกัน ครั้งแรกที่ซุนกวนพบโลซกก็เกิดความประทับใจทันที เพราะโลซกไม่มีมาดคนรวย ซ้ำยังทำตัวติดดินและพร้อมจะทำงานเพื่อบ้านเมือง ในครั้งแรกที่พบซุนกวนนี้ โลซกเสนอให้ซุนกวนแบ่งแผ่นดินให้เป็น3ส่วน เพื่อถ่วงดุลอำนาจกัน ด้วยยุทธศาสตร์ยี่ผู้ ก่อนหน้าที่ขงเบ้งจะเสนอยุทธศาสตร์หลงจง ซึ่งมีเป้าหมายเหมือนกันให้เล่าปี่ด้วยเสียด้วยซ้ำ ในศึกเซ็กเพ็กอันลือลั่น ฝั่งง่อก๊กของซุนกวนได้รับชัยชนะอย่างงดงาม โดยการนำทัพของจิวยี่และการสนับสนุนจากโลซก โดยในระหว่างการศึกโลซกเป็นผู้ประสานงานหลักให้ทั้งสองบริษัทคือเล่าปี่และซุนกวนร่วมมือกัน จนสามารถเอาชนะบริษัทของโจโฉได้ หลังจบศึกซุนกวนลงจากม้ามารอต้อนรับโลซก แล้วถามว่าข้าทำแบบนี้ควรค่ากับการขอบคุณท่านไหม โลซกตอบท่านต้องได้เป็นฮ่องเต้ก่อน แล้วค่อยเอารถเทียมม้ามารับข้า มันถึงจะคู่ควร ทั้งซุนกวนและโลซกจึงจับมือกันแน่น หัวเราะชอบใจใหญ่ ถึงวิสัยอันกว้างไกลของโลซก หลังจากนั้นถึงแม้ว่าทั้งสองบริษัทพันธมิตรเล่าซุน จะมีเรื่องขัดแย้งแบ่งผลประโยชน์กันไม่ลงตัวบ้าง ไม่ว่าจะเกิดเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ก็ได้ปัญญาของโลซกเนี่ยแหละ ที่คอยประสานให้ความขัดแย้งในทุกครั้งนั้นผ่านพ้นมาได้ และมันก็เป็นอย่างนั้นตลอดเวลาที่โลซกยังมีชีวิตอยู่ ทั้งหมดก็เพื่อรักษานโยบายที่ตัวเองวางไว้ให้ซุนกวนตั้งแต่เริ่มต้น และแผ่นดินก็แบ่งออกเป็นสามส่วน ตามแนวคิดของเขาจริงๆ สุดท้ายโลซกจากไปอย่างสงบในวัย 48 ปี จบตำนานรัฐบุรุษลำดับที่สองแห่งง่อก๊กต่อจากจิวยี่ ท่ามกลางความอาลัยของคนทั้งปวง โลซกนี่ใครๆก็ดูออก ง่ายๆนะครับ ซื่อๆใสๆไม่มีอะไร แต่ในความเป็นจริงแม่งหาโคตรยาก ลองคิดเล่นๆดูนะครับ คนที่รวยกว่าคุณมาก การศึกษาก็ไม่ได้ด้อยกว่าคุณ มีวิสัยทัศน์มองการไกล เผลอๆมากกว่าคุณเสียด้วยซ้ำ แต่เขากลับทำตัวง่ายๆ และไม่เคยข่มคุณเลยแม้แต่ครั้งเดียว ซ้ำยังคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณทุกครั้งด้วยความเต็มใจ และที่สำคัญไม่เคยคิดแทงข้างหลังคุณ คนที่ทำงานที่เดียวกับคุณและเป็นเพื่อนแท้ของคุณ ทั้งภายในและภายนอกองค์กร คุณทราบหรือไม่ กำไรที่แท้จริงของพนักงาน จากการทำงานให้บริษัทหรือองค์กรต่างๆ คืออะไร โบนัสตำแหน่ง ปรับตำแหน่ง เบี้ยเลี้ยงพิเศษ ยังไม่ใช่ครับ ถ้าคุณยังได้ของเหล่านี้จากการทำงาน คุณแค่เท่าทุนครับ เพราะคุณลงแรงลงปัญญามาก ผลตอบแทนได้มากก็ถูกแล้ว แต่ของเหล่านี้ถ้าคุณทำงานหนักแล้วไม่ได้ ผมเรียกขาดทุน กำไรที่แท้จริงจากการทำงานให้องค์กร คือมิตรภาพจากเพื่อนแท้ครับ บางคนทำงานจนตายจนเกษียณ เปลี่ยนงานมาไม่รู้กี่ที่ต่อกี่ที่ก็ยังหากำไรแบบนี้ไม่เจอ เจอแต่คนคอยจ้องเหยียบขึ้นไป น่าเศร้าครับ ขอให้คุณโชคดีในเรื่องแบบจิวยี่ ขอให้คุณพบกำไรที่แท้จริงจากการทำงานครับผม ก็ผมเป็นคนอ่านภาษาไทยไม่ออกนะฮะผมเป็นคนพม่าผสมเขมรนะฮะ ผสมกับบูเรนองด้วยนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม